ฮ้ยวันนี้วันนี้สงสัยโอ้ยได้โอ้เฮ้ยนายมาทำอะไรเนี่ยส้มแล้วนายมานอนทับฉันทำไมเนี่ยโอ้ยเจ็บน้อยออกไป
โอ้ยจะได้นายช่วยหน่อยอ่ะตอนนี้ฉันยังไม่มีเงินในบัญชีเลยอ่ะฉันทำไงดี
อะไรนั่นนายไม่มีตังค์เลยเหรอ
ตอนนี้ฉันหางานไม่ได้เลยอ่ะงั้นทำไงดีอ่ะ
แล้วเราจะทำไงดีอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
งั้นเราไปหางานทำกันไหม
งานอีกแล้วเหรอ
ฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยแล้วทำไงดีอะตอนนี้ฉันหิวเนี่ยโอ้ยหิวหิวหิว
ถ้านายว่างั้นเราก็ไปหางานทำกันเถอะ
งั้นเราจะไปหางานทำที่ไหนเราไม่มีงานเลยแถวๆเนี้ย
เออจริงด้วยที่นี่ไม่ค่อยมีงานซะด้วย
แล้วฉันจะหากินยังไงฉันไม่มีอะไรกินเลย
ก็จริงนะตังค์ที่บ้านฉันก็ไม่ค่อยมีซะด้วยแล้วเพื่อไปนอนอะไรอยู่ตรงพื้นนั่นน่ะ
เออ ฉันหิวจนร่างกายของฉันขยับไม่ได้แล้ว
เฮ้ยลุกขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราจะไปหางานทำแถวๆนี้เราจะไปกู้เงินเขาด้วย
เออฉันไม่ไหวแล้วฉันตายดีกว่า
ถ้านายไหวนายก็ตามฉันมาก็แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่ฉันไปด้วย อ่าฉันเดินแป๊บเดียวฉันก็ปวดขาหมดแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละเป็นสาเหตุที่นายไม่ค่อยกินข้าวไง
ก็ฉันไม่มีตังค์อ่ะฉันจะไปหาข้าวที่ไหนกินเหล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดินก่อนเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
ฮะอะไรเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็เดินมากับนายเนี่ย
เฮ้ยลองมองไปข้างบนนั้นสิ เฮ้ยมันการแข่งขันชิงเงินหนึ่งล้านบาทนี่หว่า
ฮะนี่มันสวรรค์ชัดๆเลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเถอะ
เย่จะได้ประลองฝีมืออยู่พอดีเลย
ไปไปไปเข้าไปกันโอ้โอ้ยเอ้าเฮ้ยเขายังไม่เปิดประตูเหรอเนี่ย
ฉันว่าเขาเปิดสิบเอ็ดโมงนะ
เออช่างมาเถอะเราเข้าไปกันดีกว่า
โอเคไปก็ไปไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อือฮือเฮ้ยเดี๋ยวพวกคุณเข้ามากันได้ยังไงเนี่ยมันเปิดสิบเอ็ดโมงนะครับฮะเปิดสิบเอ็ดโมงเหรอใช่ครับพวกคุณมาเข้ามาได้ไงกันเนี่ยก็เข้าทางประตูดิถามได้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนี่พวกคุณกวนผมเหรอเนี่ยเราไม่ได้กวนบอกว่าเราเข้าทางประตูจริงๆงั้นแล้วพวกคุณจะมาทำอะไรกันน่ะก็มาประลองสิถามได้เฮ้ยนี่คุณกวนผมอีกแล้วใช่ไหม
ก็เราบอกว่าพวกเราจะมาประลองกันจริงๆไง
ใช่โอเคไม่เป็นไรพวกคุณจะประลองกันเป็นคู่ใช่ไหมใช่พวกเราจะมาประลองกันเป็นคู่ก็ไปด้านหลังได้เลยโอเคโอเค
โอเคโอเคมาเดี๋ยวฉันโชว์ให้ดูนี่แน่พลังการทำลายโต๊ะไปแหละ
มันทำไปเพื่ออะไรออกมามันอะ เฮ้ยนายคิดว่าเราจะรอดจากการแข่งขันนี้ไหม
ไม่รู้สิแต่ถ้าเราไม่ลองแล้วก็ไม่รู้นะ
ก็ใช่เสียดูคู่ต่อสู้ดีแม่งโคตรโหดเลยจิกกันไม่ได้แน่นอนจริงจริงไม่ยังกากกันไม่ได้แน่นอนเฮ้ยไม่รอดแน่
แต่ถ้าคิดว่าเราจะไม่รอดนะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิพวกเงินหนึ่งล้านเราทำได้
โอเคทำได้ก็ทำได้เออแล้วมันจะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ การแข่งขันใกล้เริ่มขึ้นแล้วให้ผู้แข่งขันไปที่จุดประลองได้เลยครับ
เฮ้ยเขาเรียกเราแล้วอ่ะงั้นไปกัน
เฮ้ยกลัวตายจังเลยอ่ะ
เฮ้ยกลัวตายหรือกลัวหิวตายเรา
ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ผู้แข่งขันได้มาตรงจุดประลองแล้วเอาผู้ท้าชิง
ใช่ใช่ฉันไปเองเฮ้ย
มาตรงจุดประลองได้เลย
โอ้โหให้มันไปดูไปเปิดประตูโอ้โหเปิดพลังปังๆประตูเองก็ได้ไหม
โอเคเริ่มต่อสู้ได้การไปเลยเพื่อน
นี่จะพลังจัดการเลยเพื่อนได้ย่า โอ้ยเจ็บจังเลยขอเสริมด้วยอีกแรงนี่ไงจัดการมาเลยส้มโอเคคิดว่าโอเคก็จะเงินเลย เฮ้ยต้องจะสี่ต้องส้มต่อยมันเลยนี่หน่อยเฮ้ยต่อยพี่ข้าด้วยดีมากเลยส้มนายท มันสลบแล้วทีนี้เราก็ชนะด่านแรกแล้วสินะงั้นไปที่จุดตรงนู้นดีกว่า
เย้เราชนะแล้วเนี่ย โอเคไปกัน เฮ้ยอย่ามานอนทับขาฉันสิเจ็บนะเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยมันนอนทับขาฉันฉันก็เจ็บเหมือนกันนะ
โอ้ยแค่ตัวเดียวก็เจ็บจะตายหาอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ผ่านแล้วเหลือแค่อีกสี่ตัวเอง
ให้ตั้งสี่ตัวใช่
โชคดีด้วยคุณผ่านด่านแรกเอายานี่ไปซะคุณต้องชนะอีกสี่ด่านนะคุณถึงจะได้เงินหนึ่งล้านสตางค์เอ้ยไม่ใช่หนึ่งล้านบาทผู้ท้าชิงต่อ
อะไรนะ
โอเคฉันรู้แล้วนะ
ไปมาได้เลย
เอาต่อสู้ได้เลย
จำไว้นะพวกแกไม่รอดจากฉันแน่
มันเลยมันใกล้ๆฉันเลยนี่แน่
เฮ้ยแกคิดว่าแกเก่งนักหรือไงนี่แน่ เฮ้ยแกฆ่าเพื่อนฉันไม่ได้นะเออเออดิฉันจัดการแกนี่แน่ถีบพิฆาตเออโอ้เจ็บนะเนี่ยอุ้ย เอ้ยเจอนี่หน่อยเออโอ้นี่นะถีบสอง
โอ้
เฮ้ยมาทับพวกเราจริงๆ
ล่างชี้ชี้ชี้ไปทับพวกเรา
ไปตัวหนักก็ยังมาทับอีกโอ้โห
ไว้นะเออ
เย้ฉันผ่านอีกรอบแล้ว
ไปไปดูเพื่อนดีกว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้ค่อยยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะหนึ่งล้านบาทฉันน่าจะได้ง่ายๆแต่เพื่อนเราตื่นได้แล้วหยุดแกล้งตายได้แล้ว เฮ้ย มันตายจริงเหรอเนี่ยโอ้ยก็เพื่อนจะตายจริง แล้วทำไงดีอะทีเนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันให้ยานายแล้วเอาไปฉีดให้เพื่อนนายสิ
เย้ได้ยานี่มาแล้ว เพื่อนน่าจะรอดแล้วนะอืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้จะตายจริงๆเนี่ยโอ้เมื่อกี้ไปอยู่ในนรกมาโคตรน่ากลัวเลย
จริงเหรอ
เอาผู้ท้าชิงต่อไปมาได้เลย
ฮะไอ้พวกเนี้ยมันเก่งสู้ฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยทำไมหน้าตามันเหมือนข้าวโพดแมนเลย
เออใช่ใช่ใช่หน้าตาเหมือนข้าวโพดแมนมากเลยอ่ะ
ใช่เนาะ
ใช่เออใช่เลยแหละเฮ้ยหยุดคุยกันได้แล้วไม่งั้นจะสู้ได้ยังไงเรากันอยากมาก็มาเลย อย่า นี่แน่โอ้ยอย่าจับคอฉันนี่โอ้เออเออ เฮ้ยเพื่อนหายห่านี่ก็แค่กระจอกกระจอกตัวนึงก็แหละวิแกฆ่าเพื่อนฉัน นี่แน่สกัดขาพิฆาต
ทำไมมันต้องมีค่าทุกอันเลยเนี่ยเฮ้ยชา นี่แน่ศอกทุบศอกทุบ
เอ้ยหยุดนะ
ศอกทุบมือทุบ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  โอ้ย โอ้ยชนะแล้วใช่ไหม โอ้ย
โอ้ยฉันจะตายห่าอยู่แล้วยังจะมาทับอีกโอ้
เฮ้ยเพื่อนทำดีมากเลยโอ้โห มันออกนอกโลกไปแล้วโอ้ยเพื่อนเป็นยังไงบ้างอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เออฉันยังอยู่เอานี่ยา
เร็วๆเรารีบใช้ยาเราจะได้ไปสู้ด่านต่อไปไปชิงเงินหนึ่งล้านบาทแล้ว
มาแล้ว
เพื่อนร้านเราทำได้
โอเคโอเคก็ได้เรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องทำได้สิ เรามาไกลแล้วนี่นะ
ใช่แต่หลังฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะหลังจะหักแล้วโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ วันนี้ฉันก็เกิดใหม่ แป๊บ โอเคฉันเกิดใหม่แล้ว
ผู้ท้าชิงคนต่อไปมาได้เลย
<laughs> มันตายแน่ บอกเลยพวกแกไม่มีวันได้เงินหนึ่งล้านแน่ๆ
ทำไมเหรอ
ก็ฉันเป็นคนต่อสู้ที่เก่งที่สุดไงล่ะ
งั้นมาดวลกันหน่อยมา
ใช่ใช่ใช่ดวลเลย
งั้นแกเจอสองพิฆาต
เอ้ยหลบหลบ
เฮ้ยแกหลบฉันไม่ได้หรอกนี่แน่นี่เออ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  ฮ่าฮ่าบอกแล้วฉันเก่งที่สุด
เฮ้ยแกฆ่าเพื่อนฉันงั้นเจอนี่หน่อยเตะพิฆาต
เอ้ยแกคิดว่าพลังเตะพิฆาตของแกจะสามารถช่วยแกได้หรือเออ เฮ้ยส้มนี่มันแค่กระจอกตัวนึงแหละ
เฮ้ยฆ่าเพื่อนฉันอีกแล้วฉันจัดการแกด้วยนี่
ขาพิฆาตลอยตัวเอาหัวมงเลย
พวกคุณผ่านด่านที่
เฮ้ยนี่พวกเราเกิดใหม่แล้วเนี่ย
เออน่าจะใช่
สี่แล้วนะครับนี่ก็เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกคุณแล้วนะครับ
จริงเหรอเนี่ยโอ้ไม่คิดแล้วว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผู้ท้าชิงคนสุดท้ายมาได้เลย
โอ้แกตายแน่
ฉันคิดว่าไอ้นี่น่าจะเก่งน่าดู
ใช่ใช่ใช่นี่ต้องเก่งมากแน่ๆเลยจะเป็นผู้ที่เก่งที่สุดบนโลกใบนี้
ใช่ เฮ้ยอวดเก่งว่ะมันนี่มาฉันจะกันแก
เอามันเลยเพื่อน
นี่แน่เท้าพิฆาตไปสิ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยวะดันเจอนี่หน่อย
ไม่นะเพื่อน
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนแกโดนพลังฉันหายไปแล้วฉันจะจัดการแกด้วย
ไม่นะเข้ามาใกล้ฉันฉันจัดการแก
อ๋ออ๋ออ๋อพลังต่อยพิฆาตว้า
ฉัน นี่น่าสงสาร ลั่นมันลั่นมากเลย ลั่นลั่นจริง
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวฉันพากลับบ้านเอง
อืออือ อือโอ้โหตัวหนักจังเลยเนี่ยโอ้
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
กูว่ามาไงครับชามได้เอาฉันจะมามอบเงินรางวัลให้นายนะ อ่ะเอานี่ไปหนึ่งล้านบาท โอเค งั้นฉันไปละ
จริงเหรอเนี่ย
บ๊ายบาย
ว้าวเย้ที่นี่ก็มีเงินไปกินข้าวแล้ว ไปแลกต่อ เฮ้ยเพื่อนฉันได้เงินมาแล้วล่ะถ้าไหนไหนไหนขอดูหน่อยอ๋อเดี๋ยวฉันเอามาให้นะแป๊บนึงอยู่ในกระเป๋าฉันอะ มันฉันขอค้นก่อน
อืม
นี่ไงหนึ่งล้านบาท ว้าว ว้าว my god นายทำดีมากเลยได้เงินหนึ่งล้านบาท งั้นเราไปซื้อไอติมหรือขนมกันไหม
ได้เลยไปกันดีกว่าไป
เย้ เย้เย้เย้ได้มาซื้อไอติมแล้ว ผมอยากได้ไอติมรสสตรอเบอรี่กับรสวานิลาครับมาเดี๋ยวเพื่อนผมเลี้ยงเอง
ใช่ โอ้ได้ครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับ เอ่อนี่ครับอันแรกเลยเออมันขายเท่าไหร่ครับโอ้ราคาร้อยเดียว
โอ้น่าจะอร่อยน่าดู
อันนี้ครับ
เลยครับล้านหนึ่งไหนครับอืมรู้สึกว่านี้จะเป็นของปลอมนะครับไม่ใช่ของจริงครับมันไม่สามารถสแกนได้ครับ
ฮะของปลอมเหรอ
ฮะจริงเหรอเนี่ย
แต่สิ่งที่เราสู้มาทั้งหมดก็ไม่มีเหตุผลนะสิ
ใช่เราโดนหลอก
ไม่เราโดนหลอก ฉันอุตส่าห์สู้ตั้งนานเลย